สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมามาทำติดตั้งโปรแกรมนะครับ สำหรับใครที่อยากจะไลฟ์สดจากคอมพิวเตอร์ไปยัง TikTok นั่นเองนะครับ วิธีการนะครับเราเข้า Google ได้เลย อ่ามาเข้า Google เสร็จเราพิมพ์เลยนะครับ TikTok Studio นี่เราพิมพ์ TikTok แล้วก็ TikTok Studio นะครับ TikTok Studio แบบนี้นะครับ Enter หนึ่งครั้งครับกด Enter หนึ่งครั้งนี่พิมพ์แบบนี้นะครับ TikTok Studio นะครับพิมพ์อย่างนี้เลย แล้วก็อาจจะเอาคลิปแรกเลยก็ได้นะครับ เว็บแรกเลย เว็บแรกกดเข้าไปหนึ่งครั้งนะครับเขาก็จะอันนี้นะครับของเพจผมนี่ดาวน์โหลด TikTok Studio เข้ามานะครับเขาก็จะมาเจอกับหน้าเว็บตัวนี้นะครับ ให้เราดาวน์โหลดนะครับเขาก็จะมีบอกนู่นนี่นั่นเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยให้เรากดคำว่าดาวน์โหลดสำหรับ Windows นะครับลงไปหนึ่งครั้ง เราก็จะเด้งขึ้นมาว่าเราจะเซฟไว้ไหน เดี๋ยวผมเซฟไว้เดสก์ท็อปแล้วกันเซฟไว้ได้ดีแล้วกันนะครับ แล้วผมก็กดเซฟ อ่ะพอกดเซฟเรารอให้เขาดาวน์โหลดเสร็จนะครับนี่นี่เขาดาวน์โหลดใกล้จะเสร็จแล้ว อ่ะพอดาวน์โหลดเสร็จเราไปยังโฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดเอาไว้นะครับได้ดี แล้วก็ชื่อว่า TikTok Studio เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับ เอาที่ดาวน์โหลดล่าสุดขึ้นมา นี่นะครับ TikTok Studio ตัวนี้ผมมีหลายอันลบอันเก่าทิ้งไว้ก่อนนี่นะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ให้เราคลิกขวาเลือกคำว่า Run Administrator นะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับเราติดตั้งเสร็จนี่เขากำลังติดตั้งอยู่ แล้วเขาก็จะขึ้นอันนี้ขึ้นมาให้เห็นไหมครับ นี่ขึ้นลักษณะแบบนี้มา เราก็กดเลยติดตั้งตอนนี้ เดี๋ยวเราจะเลือกอะไรที่อยู่ไฟล์นะครับ แต่ผมเนี่ยโดยปกติผมก็ลงไว้ในไดซีผมก็จะไม่ค่อยไปเปลี่ยนที่อยู่ของโปรแกรมนะครับ พอได้เสร็จเราก็กดติดตั้งต่อไปให้เขาทำการติดตั้งโปรแกรมครับระหว่างนี้เราก็รอเขาอย่างเดียวนะครับ ก็จะดูตรงนี้เปอร์เซ็นต์นะครับ เขาก็จะติดตั้งไปนะครับ เราก็รออย่างเดียวเลยครับสำหรับใครที่อยากไลฟ์กับคอมแล้วอยากได้ภาพชัดๆอะไรพวกนี้นะครับ ผมแนะนำนะครับ ลง TikTok Studio ได้เลยนะครับ หรือบางทีเราอยากจะไลฟ์ทั้งบนแฟนเพจบน YouTube บน TikTok อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ยิงภาพจาก โอ บี เอส เข้า TikTok ได้เหมือนกันนะครับแต่เราจะต้องโหลด TikTok Studio เอาไว้นะครับ รอเขาติดตั้งแป๊บหนึ่งนะครับ นี่เขายังไม่เสร็จได้ เก้าสิบเก้า แล้วนะครับ ได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว มีเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ ไม่ไม่ต้องกลัวนะครับเขามีเวอร์ชันภาษาไทย ก็คลิปนี้ก็คือสอนติดตั้งโปรแกรมนะครับ แต่คนที่จะไลฟ์บน TikTok Studio ได้เนี่ยเขาต้องมีผู้ติดตาม มีผู้ติดตามอยู่ในเกณฑ์ของเขานะครับ ถึงจะใช้ได้อ่ะพอติดตั้งเสร็จ นี่เห็นไหมครับ Live Live Studio ได้ติดตั้งบนคอมพิวเตอร์ของคุณแล้ว เรากดเปิดได้เลยอ่ะกดเปิดปึ๊บเปิดเข้าไปปั๊บพอกดเปิดเขาก็จะโหลดนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าจะต้องล็อกอินใหม่ไหมเพราะว่าผมเคยล็อกอินเอาไว้นะครับ เพราะของผมเนี่ยมีผู้ติดตามในตัวของเพจอะไรเนี่ยเยอะอยู่ครับการเสร็จสิ้นครับเสร็จแล้วเราก็กดปิดไปได้เลยการติดตั้งยังไม่สำเร็จลองยกเลิกออกก่อนเพราะผมเห็นไอคอนแล้วนะครับมีไอคอนขึ้นแล้วเราดับเบิลคลิกขึ้นมาดูปึ๊บก็จะเปิดมาแบบนี้ ก็จะโหลดช้านิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวรอให้เขาติดตั้ง ลองติดตั้งตอนนี้ใหม่ ดูซิเขาอาจจะโหลดปลั๊กอินอะไรเพิ่มหรือเปล่าครับเขาอาจจะมีการโหลดปลั๊กอินเพิ่มนู่นนี่นั่นเพิ่มนะครับเราก็กดติดตั้งไปรอเขาแป๊บหนึ่งนะครับระหว่างเขาติดตั้งการติดตั้งสมบูรณ์กดเปิดครับเขาก็ให้เราทำการล็อกอินเข้าไปหรือเปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับเราก็เปลี่ยนภาษาได้นะครับมีภาษาไทยอยู่ไม่ต้องกลัวนะครับมีไทยเขาก็จะให้เราทำการเข้าสู่ระบบกดเข้าสู่ระบบเราก็สามารถไปใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวรอคลิปหน้ามาดูกันนะครับว่าเราจะโยนภาพยังไงเดี๋ยวผมขออนุญาตไปล็อกอินก่อนนะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้มาแนะนำวิธีการติดตั้ง TikTok Live Studio เพื่อไลฟ์บนคอมพิวเตอร์ไปยัง TikTok นะครับ